ก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ และวันนี้เราก็อยู่กันในเกมซอมบี้กันอีกแล้วนะครับผมแล้วก็หลังจาก part ที่แล้วนะครับ ที่เราได้ได้ทำการ <laughs> ได้ทำการไปรับ quest จากแฟรงค์นะครับผมแล้วก็เอ่อเอลเดอร์ด้วยนะครับผมเดี๋ยววันนี้เราก็จะมาต่อกันเลย โอเคมา แล้วก็มีคนใหม่ด้วยใช่ไหมหรือว่าคนเก่าจะไม่ได้ฮะโอเค เดี๋ยวเรามาคุยกับคนนี้ก่อนละกัน โอเคไป รับไปนะครับ มีอะไรก็รับไปเลยนะครับผม โอเค อันนี้ก็รับไปนะครับ คืออะไร โอเค กดกดไปครับผม คือผมก็เป็นคนที่ไม่ค่อยเก่งอังกฤษเท่าไหร่มา แฟรงค์คุณมี quest ตลอดเลยนะ มา โอ้ thank you ขอบคุณมากครับ ดูทรงก็น่าจะรวยมากเลย แล้วก็ไปที่แผนที่ใช่ไหม อ่า นี่ไง เรา เดี๋ยวเรามาทำ quest กันเลยนะผม quest โคตรเยอะอะวันนี้ ก็ยังใช้ได้ มา sit down โอ้ นั่งบนนี้สินะ ไป นั่งไปเลย เราก็ต้องทำอะไรคราวนี้ ยิงซอมบี้ใช่ไหม นั่นไง โอ้ยป้ามาอีกแล้ว โอ้แป๊บนึงแป๊บนึงโอ้ย <laughs> ป้าโคตรสู้ชีวิตเอาไงล่ะคราวนี้ อ๋อ นี่ไงต้องยิงอย่างนี้ท่านผู้ชม ยิงป้าก่อนเลยละกัน ป้านี่มาทุกครั้งเลยมาทุกรอบเลยนะป้า แล้วก็ไอ้ลุง คุณลุงทวงหนี้ใช่ไหม แล้วก็เจ๊ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมอ่านหน้าจอ ทำอะไร เกิดอะไรขึ้น เออเกิดอะไรขึ้น มีตัวอะไรอยู่ข้างหลังผมเหรอ โอ้โห โคตรเยอะ โอ้ชิบหายชิบหายชิบหายจะตายจะตายจะตาย โอ้ผมกดค้างผมกดค้าง เพิ่งรู้ว่าต้องกดค้างนะเนี่ย ไปไปไปตายยาวๆโอ้ใส่กระสุนแป๊บ แล้วก็เจ๊บอกว่าเดี๋ยวค่อยมาจ่ายไง โอเค เวฟสองท่านผู้ชม ไอ้คราวนี้โหมาจากข้างหลังเลยโหหมามาอีกแล้ว มึงมาอีกแล้วนะ ผมยิงระเบิดได้ไหม สวยงามไม่ไงยิงระเบิดได้ แล้วทำไงต่อ เดี๋ยว อ๋อ นี่ไงอยู่นี่ ตายซะ ทวงหนี้เก่งจังเลยนะมึงอะแล้วก็นักธุรกิจ เอ้ย ตายซะ แล้วก็ไอ้นี่ ไอ้นี่ยิงระเบิด ยิงระเบิด ดี ตายไหม ตาย แล้วก็มาทำไม เอ้ยเอ้ยเอ้ยโห โอ้ ตายเหรอ โอ้ เสียเวลาเปล่าเลยฮะ รีบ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 ใส่กระสุนเอ้ย โอเค โอ้เวฟสามท่านผู้ชม โชคดีเลือดลดไม่เยอะฮะต้องต้องต้องมองรอบๆนะ ไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวตายนะครับผมเพราะว่าซอมบี้เนี่ยมันจะมา รอบๆตัวเราเลยนะครับผม ส่วนยิงก็กดแช่นะครับมันจะได้ยิงเร็วๆ โอ้ย จะได้ยิงตัวข้างหลังกูไหมเนี่ย มาอีกแล้วไอ้นักธุรกิจ แล้วก็ผมยิงระเบิดตรงนั้นได้ไหม เออนี่ยิงได้อยู่ เป็นไงคนมีสไตล์ รีบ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 ใส่กระสุนหน่อยเหอะขอร้องเลย โอเคไป คือข้างหลังข้างหลังตรงนี้ก็มีอีกบอกว่าอย่าเพิ่งมาเจ๊โอ้ยเจ๊เละเป็นขี้เลยฮะคราวนี้ ผมยังไม่รู้เลย โอเคเราก็วิ่งไปตรงนู้นสินะ มีปุ่มวิ่งให้ก็น่าจะดีมากเลยนะถ้าเกมนี้มีอ่ะ คือแบบมากดอย่างนี้มันจะมันจะดูช้าๆไปโอเค ฮะ ทำอะไรนี่ เติมแบตเตอรี่เหรอเอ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 อซอมบี้ซอมบี้ โอ้โหเจ๊เจ๊มึงเปิดเลยนะเจ๊มาเลยนะคราวนี้ หมาหมาก็เอา หมามึงก็มาอีกแล้วหมานี่อึดสุดแล้วฮะ เลือดโคตรเยอะเอ้ยหมากัด โอ้ยติดพิษสุนัขตะสุนัขบ้าตายแล้วมั้งเนี่ย หมาใครนี่หมาหมาลุงหรือเปล่าลุงเลี้ยง หมาโคตรเยอะโอ้โอ้ยหนีแป๊บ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 หนึ่ง ถอยถอยห่างๆครับท่านผู้ชม กระสุนก็จะหมดอีกโอ้ย ตาย ตาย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 อย่างเดียวตายอย่างเดียวเอาเอาตายเข้าไปเอาเข้าไป เอาเข้าไปเก้าตัวแล้วอีกสองตัว กระสุนหมดใส่แป๊บ อัดหัวผมมันจะได้เร็วๆตีแตกสวยงามสมองทะลัก เวฟสอง แล้วอยู่ใกล้ๆรถใช่ไหมโอ้นี่ไง มา สวัสดี คุณผู้หญิง ตาย ซอมบี้เราต้องอัดหัวผมมันจะได้ตายไวๆ อืมลุงโอ้ยกระสุนหมด โอ้ยหมาบ้านี่ไปไกลๆโอ้โหสองตัว โอ้ยนอหมาซุ่มนี่ ตรงไหนอีก อืมอืมไอ้นี่ก็ไอ้นี่ก็จะเอากับเพื่อนเขา ไอ้เจ๊ก็บอกว่าเดี๋ยวจ่ายให้ไม่ฟังตายหาไป โอ้เอ้ากระสุนหมดชิบหายละ นี่ไง โบงโบงหัว โบงหัว โบงตายไหนอีก ไม่จำเป็นต้องมีปืนก็อยู่ได้ครับผม มาโบงอีก ฝาแฝด โบง โบง ตี เอาไม่โดน ตี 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 ตาย ตี ตี ตีเลือดสาดตาย หัวแตก มันมีกระสุนให้ผมไหมเนี่ย โอ้ยในนี้มีกระสุนไหมขออยากได้กระสุนมากเลยอะตอนนี้ ผมจะมาโบงหมา เอาอีกแล้วนะหมา อะไรเนี่ย อะไร อะไร มา ตาย โอ้ยลุง บอกว่าอย่าเพิ่งมา โอ้โอ้ตาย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  ต้องตีสินะ ผมต้องตีแล้วก็ห่างๆออกมา อย่าไปไฟกับมันเยอะ เดี๋ยวเราตาย แต่ก็แรงอยู่เหมือนกันนะ แรงใช้ได้เลย ไม้กระบองอันนี้ เอาป้าคนแรกเลย ลุงก็ด้วย เออ สวยงาม quest quest complete แล้วครับ มาตรงนี้แล้วกัน อ่ะ เดี๋ยวค่อยไปที่บ้าน Old House อ่านถูกหรือเปล่าไม่รู้ เดี๋ยวค่อยไปนะครับผม เพราะว่ามันอยู่ไกล มันเปลืองน้ำมันครับผม เห็นสากนี่ไหม นี่ ส้มตำโจ๊ะโจ๊ะนะเว้ย อยากกินไหมส้มตำโจ๊ะโจ๊ะ นี่ อะไรนี่ น้ำปลาร้าเหรอ น้ำปลาร้าส้มตำโจ๊ะโจ๊ะนี่ อืม ตาย ตาย เจ๊มึงกัดอีกแล้วเจ๊ บอกว่าอย่าเพิ่งกัด โอ้ย แล้วทำอะไรเนี่ยผมต้องทำอะไร เออเออเออเจ๊เจ็บด้วย หนีก่อนหนีก่อน ผมต้องไปตรงไหน อ๋อ นั่นไง มันขึ้นบอกอยู่ในบ้านเหรอ มีประตูไหมล่ะ อุ้ย บอกว่า อย่าเพิ่งมา อุ้ย <laughs> ตีทีหนึ่งหัวหายครึ่งหนึ่ง โอ้โห โคตรแรง ไป บอกว่าอย่าเพิ่งมา แล้วทำไมผมไม่ได้กระสุนเลยสักกระดอกเลยเนี่ย สักกระลูก สักกระแม็กเลย ฮะ อุตส่าห์ quest complete ไปแล้วเมื่อกี้นี่ อันนี้อะไร โอเค แล้วเราก็ไปตรง โอ้ ตกใจหมด วิ่งอ้อมเลย วิ่งอ้อมเลยคราวนี้ วิ่งอ้อมแป๊บ ดูทรงพวกนี้น่าจะอยากกินส้มตำโจโจ้ครับผม แต่ว่าผมไม่มีปัญญาจะทำส้มตำโจโจ้ให้มันกินละ โอเค ไป อย่ามานะ สากส้มตำโจโจ้จริงๆนะเว้ย โอเค แล้วเราก็ไปตรงนู้น ซ่อมใช่ไหม อันนี้คือเราซ่อมถังไอ้พวกนี้ใช่ไหม โอเค แล้วเราก็มาตรงนี้สินะ เฮ้ย เป็นธงรูปพยาบาล และนี่อะไรเนี่ย อาบน้ำล้างกายเหรอ What เสร็จ แค่เนี้ย แค่นี้จริงดิ แล้วโอ้โห พวกนี้ โอ้โห ดูลูกค้าผมสิครับ ลูกค้าผมโคตรเยอะเลย ดูสิ ใช่ ผมไม่มีกระสุน ใช่ไหม แล้วพวกนี้คือใครเนี่ย แก๊งยากุซ่าเหรอ ฮะ อ๋อ ผมต้องคุยกับคนนี้ สวัสดีครับคุณ เอ่อ อ่านไม่ออก โอเค คืออะไร What new area โอเค อันแรกแล้วกันนะครับผม part ที่แล้วเนี่ย คือผมเคยแบบว่าไปรับ quest คุณผู้หญิงใช่ไหมถ้าจำได้เนี่ยผม คือผมแม่งกดผิด แล้วแม่งคุณผู้หญิงไล่ฆ่าผมเลยนะครับผมไป What new in area อ่านไม่ทัน คืออะไรเนี่ย Woodland อ๋อ อันนี้มันได้เงิน <laughs> อันไหนที่มันได้เงินผมกดหมดแหละ back อ้าว ต้องกดอันนี้เหรอ โอเค ไป back เอา เหลือ choice อันเดียวแล้วคราวนี้ ผมต้องกดอันนี้ใช่ไหม This will be a bad day for you ไอ้มั่วครับผมช่างแม่งเหอะ โอ้ชิบหาย โอ้มันมีปืน โอ้ my god โอ้ไปไม่ได้มันมี barrier ตกใจ อย่า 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 ขอร้อง please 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 โอ้ my god แม่ง ไปละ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 กูไปละกูไปละกูไม่อยู่ละ โอ้ยอิหยังก็ไม่รู้เนี่ย แบตก็จะหมด เข้าไปในบ้านใช่ไหม โอ้ยเข้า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  อืม ไปตรงไหนต่อล่ะคราวนี้ open ปึ๊บ ทำไม มีกับข้าว โอ้แล้วจะตาย แล้วไงคราวนี้ผมต้องโบ้งพวกมันใช่ไหม ได้ คนจริง ลูกผู้ชายตัวจริง เขาโบ้งกันน้อง ตาย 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 อย่างเดียว ตีเหรอ ตีเหรอ ทำได้แค่นี้หรอก ทำได้แค่นี้เหรอ ทำได้แค่นี้เหรอ แล้วแล้วมันไม่ตายสักทีเหรอ แล้วทำไมผมมันแปลกๆวะ เออสมน้ำหน้า เออมันยิง มันยิง ยิง ลุง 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 หาเรื่องผมก่อนนะ ลุงหาเรื่องผมก่อนนะ สมองแตก สมองแตก คนจริงเขาทำแบบนี้อุ๊กูจะตาย กูจะตาย คนจริงทำแบบนี้ก็จริงครับผม แต่กูจะตาย โอเค เออคือ ไม่ไหวนะครับ ทำแบบนี้ไม่ไหวนะครับ โอเคไหม ทำแบบนี้ไม่ ไม่ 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 ไม่ไหวนะครับ โอเค คุณ คุณจะมายิงไม่ได้นะครับ ไอหัวเหลือง ทำกูใช่ไหม ทำกูมึงตาย สวยงาม โอ้ย เหนื่อย เสร็จใช่ไหม ผมรอดจากพวกมันใช่ไหม รอดใช่ไหมเนี่ย ฮะ อุตส่าห์โบ้งหัวพวกมันตายหาหมดทุกคนเลย เหลือคนหนึ่ง อืมอืม นี่ วิธีหลบวิธีหลบ หลบ วิ่งวิ่งโบงโบงโบงแล้วกูโบง โบง โอ้จะตายจะตาย โอ้ยไม่ อื้ออื้อไม่โดนไม่โดนไอ้ โง่ไอ้โง่ไอ้โง่ ตาย แหลกสลาย ฮู้ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย เสร็จแล้วใช่ไหม สาโบงหัวตายหมดทุกคนแล้วเนี่ยอะไรอ่ะ อ้าว อะไรอ่ะ อย่าบอกนะผิด เมื่อกี้ผมผิดใช่ไหม ฮะเล่นผิดหมดเลยใช่ไหมเมื่อกี้ไปแล้ว โอเค เข้าสู่ quest ของเรานะครับผม take a food take the food ป้าบอกว่าอย่าเพิ่งมาตอนนี้ป้าผมจะตายแล้วป้าผมจะเฝ้ายมบาลพระอินทร์แล้วป้า โว้ยลุงเอ้ยบอกว่าอย่าเพิ่งมาใช่ไหมโอเค เก็บมา กลับไปไม่มีปืนคนมันไม่มีปืนคนมันก็ต้องใช้ ส้มตำโจ๊ะโจ๊ะนี่แหละเออลูกค้าโคตรเยอะเลยโอ้ ภูมิใจจริงที่มีลูกค้าเยอะขนาดนี้ อืมกินส้มตำโจ๊ะโจ๊ะแล้วอร่อยใช่ไหม ไปตรงนี้ไปตรงนี้ ป้าอย่าเพิ่งมานะป้าเดี๋ยวผมจ่ายคืนป้า แน่นอนผมจ่ายคืน บอกว่าอย่าเพิ่งมานะป้าป้าอย่าเพิ่งมานะเลือดผมอยู่เหลือแค่แปดนะขอให้ผมได้กลับไปหา คุณไลลา ก่อนอย่าให้มาตายแบบเสียศักดิ์ศรีอย่างนี้นะ โอเค Quiz update ไปไปไปหวังว่าเปิดประตูเข้าไปจะไม่มีป้าป้าป้าอย่าอย่าป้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 าผมไม่ว่างป้า โอเคนะ ป้าบอกว่าไม่ว่าง โอเคเก็บทัน ผมต้องไปตรงไหน บอกว่าไม่ว่าง บอกว่าไม่ว่างบอกว่าส้มตำโจโจปิดอันนี้อะไรเนี่ยเอาแล้วแฟรงค์มึงมาตอนไหนเนี่ย แล้วผมต้องไปตรงไหน เลี้ยวมาตรงนี้ติดไม่ได้ โอ้ย ว้าย บูท สวย ถอยไปโอเคขึ้นมาแล้วแล้วก็ เก็บ แล้วก็ลงไปใช่ไหม โอเคหนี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 ไปหาแฟงหนีไปหาแฟง แบตอย่าเพิ่งหมดนะลูก ไปไปไปป้าบอกว่าอย่าเพิ่งมาโอ้ หนีไป เลือดเลือดสามแฟงมึงรีบไปเลย ไปละไปละไปละอ่า คุณที่คนที่มีพระคุณต่อผม และกูมาอยู่ที่ไหน และหมามึงมายังไง อืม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 แม่งอย่างเยอะเลย และแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ผมขอตีมันแป๊บ ขอตีมันแป๊บ เออ เจ็บเรียบร้อย ตาย เฮ้ย เออ ตาย โดนหมากัดตายนะ มากครับ เฮ้ย ก็อะไรอีก โอเค เก็บมาครับ เพื่อคุณทุกอย่างครับผม ขอบคุณครับ ที่รักษาผม แล้วก็ใครวะที่มันทำผมเสี่ยงตายเมื่อกี้ ฮะ บักแฟงใช่ไหม มึงไม่พากูกลับบ้าน มึงทิ้งกู รู้ แล้วก็ คุยกับ Elder ตาแก่เข้าฝันครับผม โอเค ว้าว เฮ้ย ได้กุญแจ กุญแจอะไรอ่ะ ว้าว กุญแจอะไร เดี๋ยวดูแป๊บ โอเค level up level ห้า this store this factory คืออะไรอ่ะ แล้ว quest บ้านเก่าผมยังไม่เสร็จเลยและ ไอคนนี้อะไรอีก ขอบคุณครับที่ให้เงิน โอเค bye bye แล้วก็ทั้งหมดก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับผม เพราะว่าแบตผมก็น่าจะ น่าจะใกล้ตายแล้วตอนนี้นะผมก็ เฮ้ย อะไรอ่ะ อ๋อ เฮ้ย คืออะไรอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย แล้ว <laughs> มีก้อนขี้ก้อนหนึ่งกองอยู่ตรงนี้ โอเคครับผม ถ้าใครชอบนะก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับผม แล้วก็ถ้าอยากให้ทำอีกก็อย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะครับผม โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับผม ผมขอไปใช้ชีวิตกับวาแจของผมก่อนคือไรล่ะ สวัสดีครับ โอ้เจอกัน